ไปเกาหลีโดนเต้ยพงศกร ตกเข้าด้อมGOT7หรือเปล่า
อ๋อใช่
เกิด
พาไปทำอะไรมาคือ
อะไร
ล็อกแรกปะแววตาล็อกแรกปะ ไม่มีอะไรก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะเห็นเต้ยเขาแบบ
ใส่ทำตัวเป็นผู้เสียหายเลยนะ
ว่า <laughs> คลั่งไคล้ไงเขาเป็นอากาเซ่ตัวจริง แล้วเขาเล่นละครกับผมด้วยก็เลยได้สัมภาษณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วพอไปถึงก็แบบ เราเข้าใจแล้วว่าแบบการที่เขาแบบชื่นชอบมันเป็นยังไงแล้วเผอิญว่า ร้านของคุณแม่น้องยุกยอมอ่ะคือแม่ผมก็ชอบศิลปินคนนี้อยู่แล้ววง GOT7 อ่ะผมก็เลยได้ติดตามไปแล้วแบบเขาน่ารักมากอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบได้ถ่ายรูป
แม่ฟินเลยไหมแม่ฟินเลยไหม
แม่ฟินมาก
เออ
ลูกก็ฟินไปด้วย
เราโดนตกด้วยไหม
จริงๆก็ ในวง GOT7 จริงๆก็มีชอบจริงๆผมก็ชอบแจ็คสันแหละเอาจริงๆแต่ว่าน้องสาวผมอ่ะเขาก็กรอกหูผมเป็นประจำอยู่แล้ว ก็เรียกว่าใกล้ชิดพอสมควร
อ่า
แต่แค่ยังไม่ถึงขั้นของคุณพงษ์เท่านั้นเอง
เออเป็นไงทริปนี้พาคุณแม่กับน้องไปเที่ยว
ใช่ ใช่จริงๆพาแม่ไปอย่างเดียวก็ ดีครับ เพราะว่าแม่ก็ไม่เคยไปเกาหลีเหมือนกันแล้วผมก็เป็นครั้งที่สองหลังจากคนดีที่ไหนแล้วก็เป็นครั้งที่สองที่ไป
หลังจากที่ติดตมรอบนี้ไม่ติดแล้ว
ไม่ติดแล้วมีประวัติแล้ว
มีประวัติติดแล้ว
มีประวัติติดตมรอบแรกไง
มีประวัติไปแล้ว
ถ้าเกิดติดรอบนี้อีกคือแบบ งอนนะเอาจริงๆ
แล้วคุณแม่กับน้องคือรอด
เออ ใช่ใช่รอดครับรอด
ย้อนกลับมาดูตัวเองว่าทำไมกูติด
คิดว่าตอนนั้นไม่ยอมโกนหนวด
เป็นไงแบบเหมือนพาแม่เที่ยว
ใช่ครับก็พาแม่เที่ยวครับก็ happy เดี๋ยวสงกรานต์ก็ จะพาคุณแม่กับพาครอบครัวเที่ยวอีก
เห็นไปพบคุณหมอกันด้วยไป
ไปเติมอะไรกันเลย
เติมอะไรกันมา
อ๋อ ก็ไปทำหน้าใสกันนิดนึง แล้วเดี๋ยวนี้นะเล่นละครกับเด็กๆเราก็ต้องแบบ ต้องดูแลหนังหน้าตัวเองมากขึ้น อะไรที่ขี้เกียจขี้เกียจไม่ได้แล้ว จากเมื่อก่อนแบบ ไม่เอาอ่ะไม่โบไม่ชอบต้องมีบ้าง
แล้วคราวนี้ไปปรึกษาอะไรบ้าง
ตรงไหนตรงส่วนไหนหน้าผากเหรอ ตรงข้างบนมันขยับได้ไหม
ขยับได้ขยับได้อย่าให้ขยับเลยมันเป็นย่น เดี๋ยว ต้องมีบ้างเพื่อ รักษามาตรฐานของเราไว้ให้ดีที่สุด
มาตรฐานเราคือ
ความน่ารัก
โอเค คือเวลาเห็นตัวเองในจอแล้วมันตรงไหนที่รู้สึกว่าโอ๊ย
ขัดใจหรือว่ายังไง
ต้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็มีรอยย่นบ้างอะไรเงี้ยอย่าขยี้ดิเธอ มีรอยย่นบ้างอะไรเงี้ย เป็นคนยิ้มเยอะไง friendly ไง มันก็เลยแบบมีรอยบ้างริ้วรอยอะไรเงี้ย ก็ต้องดูแลนะ
แต่พอเรากลับมาเราดูสดใสเลยนะดูแบบว่าผ่องนะ
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริงฉันไม่ใช่หมอจะมาฉีดยาเธอเหรอฉันแค่พยาบาล
จริงๆไปอ่ะก็ไปทำเกี่ยวกับผิวหน้า ไม่ได้มีหั่นไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้เป็นหัตถการ
ไม่ได้เป็นหัตถการก็ไปดูแลผิวหน้าอะไรเงี้ย
แล้วพอมาทำได้แล้วมัน success เราอยากจะแบบว่ายกเครื่องใหญ่มา
เดี๋ยวจะไปพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวไปทำอีกล้อเล่นล้อเล่น
จริงเหรอ
ตาโตเลย ไม่คิดว่าจริง ๆ ที่ผมไปทำมา มันก็แบบจริง ๆ ที่ไทยก็มีที่ทำอยู่ ดีๆหลายที่เหมือนกันซึ่งก็ใช้บริการอยู่แต่ว่าเป็นการเปิดโลกเหมือนกันเพราะว่าไปถ่ายรายการแล้วก็ได้ลองไปทำที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยก็เห็นนวัตกรรมของเขาอะไรเงี้ย
จริงๆพี่เล็กมองเรื่องศัลยกรรมยังไงบ้างสำหรับตัวเราถ้าเราจะต้องถึงเวลาที่จะต้องทำจริงๆเรา
ศัลยกรรมหมายถึงอะไรหมายถึงศัลยกรรมยังไงเอาอย่างนี้ก่อน
ยกหน้ากระชับหน้าดึง
โอ้ยเป็นเรื่องปกติ ผมมองว่าอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติแล้วยิ่งเราอ่ะอยู่ในวงการแล้วเราต้องแบบ เอาหน้าออกไปให้คนดูเขาดูเราก็ต้องแบบทำให้ดีที่สุดให้คนดูเขาแบบเห็นเราแล้วมีความสุขไปนานๆ
ไม่อยากได้ยินว่าทำไมในทีวีไม่เหมือนตัวจริง
มีมั้ยมีคนพูดอย่างนี้มั้ย
เขาจะชอบบอกว่าตัวจริงหล่อกว่าในทีวีอีกอะไรเงี้ยผมก็แบบ ไม่รู้จะเถียงไงเลยอ่ะ
อ๋อหลักฐานมันฟ้อง อ๋อ
เหนื่อยแล้วเนี่ย ดีดี ทุกวันนี้ก็ต้อง ดูแลทั้งร่างกายแล้วก็ผิวหน้าด้วยอะไรเงี้ย
เพราะอย่างบางคนบอกว่าถ้ามีแฟนเด็กก็จะทำให้หน้าเด็กตรงนี้เรามองเห็นยังไง
ก็มองเห็นว่าก็คงต้องหาแฟนเด็ก
เหมือนเพื่อนเหมือนเพื่อน
ดูหน้าเขาดิ
หน้าเขาเด็กลง
ใช่ไงหน้าแบบหน้าเด้งหน้าใสเลยอ่ะแบบ
เอามาไหม
เลียนแบบเดี๋ยวเลียนแบบ
แสดงว่าต้องหาแฟนเด็ก
แต่ว่านี่ก็ผ่านมาหลายสงกรานต์แล้วตั้งแต่สงกรานต์ที่แล้วสงกรานต์นี้แล้วก็ปีนี้ก็จะเลือกตั้งใหม่แล้ว
พี่ไม่กลับบ้านกันหรอ
เราผ่านสงกรานต์นู้นสงกรานต์นี้สงกรานต์ต่อไปแล้วก็จะเลือกตั้งกันใหม่แล้วด้วย
อ่า
เราจะเมื่อไหร่เราจะมีแฟน
เรายังไม่รีบยังไม่รีบ
รีบเถอะ
ไม่งั้นถามพี่บอยทำไมเราไม่ช่วยเขาหาแฟนให้อ่ะ
อะไรนะฮะ
ทำไมเราไม่ช่วยหาให้เขาสักคนหนึ่งอ่ะ
ผมอะแบบรู้ว่าเขาชอบแบบไหนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เขา
มันอยู่ที่เขาเขาจะเลือกหรือเปล่า
เขาแบบต้องถูกใจเขา
อ่า
เออแบบไหนคนเขาจะได้เขียนถูก
เฮ้ยเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมตอบให้เดี๋ยวผมตอบให้ อย่าไปถามมัน
แป๊บนึงทำไมเราไม่ไว้ใจเพื่อนเราอ่ะ
บ้าเพื่อนผมไว้ใจไม่ได้
ดูมือเราดิเราเลิกรักแล้วพี่เกด
<laughs> ไม่มีครับ
เอาแบบไหนที่เราชอบ
ก็ อ๋อก็เข้าใจเราแล้วก็อยู่เราได้ง่ายๆสบายๆเป็นคนแบบ สบายๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทำไมครับทำไมตอนนี้เราถึงยังเลือกที่จะแบบอยู่คนเดียวทำไมเราถึงยังคิดว่าเอ๊ะเรายังไม่มีใครดีกว่า
กลับบ้านไปได้แล้ว
ไม่อยากถามแทนใจ
อ๋อ
ทำไมครับเราถึงทำไมเราถึงแบบว่ายังคิดว่าเอ๊ะอยู่คนเดียวก่อนดีกว่าแล้วทำไมเราถึงยังไม่มีใครทำไมคิดว่าอยู่คนเดียวมันดีกว่ายังไงครับ
ผม คือผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยผมอะทำงานเยอะไงแล้วแบบต้องดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้มีเวลาให้ใครถ้าเกิดว่า จะต้องมีเวลาให้ใครสักคนหนึ่งอะเราจะต้องพร้อมจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าพึ่งดีกว่า
ทำไมเราไม่เลือกที่จะรับงานน้อยลงแล้วก็แบบเพื่อมีใครสักคนครับ
เออเอาเร็วตอบ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ อ้าวก็ตอนนี้ที่ช่องให้ถ่ายละครไงก็เลยแบบว่าต้องถ่ายละครก่อน
ไม่แต่ที่ผ่านมาเราก็มีงานทำเราก็มีแฟนนะ
อุ้ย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  ก็เรียกว่าแล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะ
อ๋อ
ยังไม่แบบว่าเจอใครแล้ว
ยังเอาตัวรอดมาได้เรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้จากคำถามนี่แหละ
สมมติว่าถ้าเกิดว่าผมบอยปกรณ์เนี่ยนะครับไปบอกที่ช่องให้ว่าเอ้ย
กลับบ้านได้แล้ว
รับงานน้อยลง
เดี๋ยว พี่ๆครับสงสารคุณเกสดิคุณเกสแบบละครเยอะไม่มีแฟนเลยแบบเดี๋ยวส่งละครให้คุณเกสปีละเรื่องพอจะได้มีแฟนเอาไหมฮะ
ไม่เอาอยากทำงานครับผม
ยังไม่อยากเจอใครที่ชวน ไปดูแมวที่บ้านใช่ไหม
อ๋อแมวที่บ้านก็มีเพื่อนๆแวะเวียนไปดูบ้าง
มีสาวไหม
ใช่ ไม่มีเลยมีแต่เพื่อนผู้ชาย อืม
เห็นว่า
เห็นไหม
แม่หาให้เราด้วย
ไม่ได้หาแม่ก็คอยบิ้วบิ้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เข้าตาเลยเหรอ
ยังเดี๋ยวจะเอาอะไรกันเนี่ยฮะ
อยากให้มี
<laughs> อ๋อบิ้วเหรอ
ก็ถ้าไปเกาหลีอีกรอบหนึ่งก็ต้องมีคู่แล้วเขามีกันหมดแล้วไง
อืม
แต่ว่าคุณแม่คุณเนี่ยเคยเจอคุณแม่ผมอะ
เฮ้ยคุณ ไอ้นี่นักข่าวสำนักไหนเนี่ย คุณสำนักไหนเนี่ย
channel
แม่คุณเนี่ยเคยเดินเจอคุณแม่ผมเนี่ยเขาคุยกันนะว่าอยากมีลูกสะใภ้อะ
<laughs>
อยากให้พี่เกดยืนยันตรงนี้ว่ามันจริงไหม จริงไหม
ตอนนั้นอะผมอะยังไม่มีตอนนี้ผมมีไปแล้ว
อ่ะคำถามแรกคือจริงไหมที่แม่ถาม
มันเป็นเรื่องจริงครับผม
เออ
ใช่วันนี้ผมกับแม่ก็ต้องคุยกันอยู่ว่าแบบ ยังไงว่าแม่อยากให้มีเมื่อไหร่ลูกพร้อมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือแม่ก็ตามใจเรา
อ่า
ใช่
แล้วพอแม่ถามบ่อยๆเราแบบว่ามีแบบยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรก็พูดคุยกันด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังเป็นโปรเดิมใช่ไหมว่าเออถ้ามี
จังหวะเมื่อไหร่ที่มันได้เมื่อนั้นถ้ามันมีมันก็โอเคก็ค่อยว่ากัน
แม่ยังโทรหาแม่ทิพย์ไหม
ไม่ได้โทรแต่แม่เขาอะเคยโทรหาผมด้วย
ยังไง
จริงเหรอจริง
แม่ มาแล้ว
จริง
มาแล้วมันมาแล้วตรงนี้มันได้แล้ว
อ้าวคุณไม่รู้เรื่องใช่ไหม รู้แต่ไม่มีอะไร
เรา แต่เรายังไม่รู้
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวงานหน้าก็ค่อยว่ากัน
ไม่ต้องพูด
ครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนักข่าวสำนักนี้มากครับผม
ขอบคุณนักข่าวนะคะ
ไม่สรุปถามหน่อยฟุตบอลได้ซ้อมหรือเปล่า
เพิ่งไปซ้อมเมื่อวาน
โอ้ยพี่บอลช่องอ่ะไม่ได้เล่นที่ฝีมือเขาเล่นที่ฝีปาก
ใช่
เอ้าแต่น้องทุกคนเตะซ้อมเตะหมดเลยนะ